โอ้ให้แต่ปลาที่ออกเลย
เมี่ยง
ปลาที่ผู้ออกเลย
ปลาลาดเหรอ เออ
เฮ้
เป็นอะไรม่านบ่
บ่ได้จักโต
บ่ได้ เอ้าเป็นไง <laughs> สิมาเบิ่งวิธีการ สิเบิ่งวิธีการนำบ่เนี่ยโอ้
เนี่ยเบิ่งเนี่ย
ยังว่าบ่ได้
มีแต่ทีอ่ะ
มีแต่เยอะ
มันบ่มา ขึ้นกันมา ได้แต่มือเดียวมือเดียวพอตัวออก
ได้แต่มือเดียวฮั่น
โอ้ผมจะเสียเถอะ นี่ก็เต้นเนาะ
โอ้
มันมา ถึงมัน ขึ้นมานี้
โอ้ เต้นเนาะป่าเต้นมาเมื่อกี้ คืออยู่เลย เดี๋ยวสิม่านบ่มื้อเนี่ย
มันเลย
ฮะ ปลาน้อยเนาะ
ได้อยู่เป็นขาวจนขึ้นเลย
สันใดในข้าวจุพูดน่ะ มีคนมาเรียนกันอยู่นี่ โอ้บ่ได้อยู่เนาะ บ่ได้
ไอ้กระเป๋าจะพุ่ง โอ้ให้ตัวสลัดซี่ออกอยู่
เมี่ยง
สลัดซี่ผู้ออกอยู่
ปลาลาดเหรอ
ให้มันซี่ตัวเหิงขึ้น มันเปาะขึ้นเมื่อหันมาซี่ออก มันทบแดน ได้แต่มือเดียวเลย
เนาะ
หมื่นพอเอาพอตัวเอาที่มันโลหนึ่งโลปลายสิ ไปเก็บแบบนั้น ตอนนี้ได้3 โล ยายให้เขาได้ อีลองได้อีนิ่มได้อีเต็ดได้อีพูดได้
เดี๋ยวไล่ครับผม
เรามาสั่งหน่วยหนึ่งได้3 โลแล้วนะเขาไปขาย ตัวใหญ่ตัว2 นิ้วนะ
โอ้ ปลาน้อยเนาะ
ฝนตก ดิน มันลองเลย
เนาะ โอ้
นั่นปลานั่นปลาขับของ โอ้ได้ตัวนึง
ขายนะ
ปลาใน
โอ้
ปลาในตัวนึง อันนี้สุกชนิดอย่าง
เนาะ ใจอยู่บ้านเนาะ
ใจอยู่หัน
เออใจอยู่นี่วะ หกกินเยอะไปกันนั่น
เขาถึงเนี่ยถ้ามันได้หลายแท้กับใจตีบ้านคนเนี้ย
อ่า
นี่มันไม่น้อยเลย ของสามโตนึง
โอ้คัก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 ใส่เครื่องไง
เนี่ย
ถ้ามีป้าก็ลงนี้หมดเลยเนาะ
โอ้ลงนี่นะที่ไปใช้ มันขึ้นเมืองมันก็มันนี่ว่ากลับมา
โอ้
มันมีงาอยู่นี่เด้นี่
ขึ้นบ่ได้เนาะ
ขึ้นบ่ได้น่ะ มันเมื่อมันก็มาฆ่าอยู่ฮะ
บอกหานี่เนาะหานี่เนาะ
นี่ มีงาอยู่นี่เด้ มันเข้ามานี่มันมีเบงมันก็ขึ้นเมื่อหันแล้วก็มันลงมา
ป่ายัง สร้างเย็ดนี่ สร้างเย็ด
ปลาครับของ
บ่เอาวะป่าบ่ทันบ่
ว่าเอาละ ฮะ รถ
เป็นยัง
คนจะตกนะคนตกน้ำน้องมาแล้วคนละ
ตกลิ้นเนาะมันตกลิ้นเนาะ
เออเขาตกลิ้นหมด
เออ
เฮ้
มาในเนาะ
ใน ปลาจับทงตัวแบบนี้
จะปลาน้อย
ตัวนี้
โอ้ปลาลัด ปลาลัดน้อย
ซุปนี่ซี่ทงยางนี่
นี่ห้างมันโอ้
ตัวนี้
อันนี้ปลาไหน
ตัวไหน มีแต่ปลาไหนหมดอ่ะ ได้มื้อนั้นป้ามีแต่ปลาไหนหมด
ล้วนๆเลยเนาะอันนี้ก็ลูกปลาไหน
ลูกปลาไหนซ้ำนี่แหละ
โอ้
ปลาไหนหมดอ่ะ
ปลาไหน
มีแต่ปลาไหนหมด โอ้ปลานี่มาแซ่บจ้ะ
ปลายังไง
ปลา งามจ้ะ
ทำตัวยากแซ่บวะ ปลา ทางเยอะไปคือบ่เอาสินะ
บ่เอาเลย
ฮะ
บ่เอาเลย
ยังบ่เอา
เอาไปตักแดด
มันตักแดดเราไปจืดเนี่ยกูแง้มเล็กน้อย
ปลาโทษตักแดดไปหั่นบักลายเลยนะ ยืนเนอะ
นะ
เม็ดเด้อ
เย้สองตัว
แล้ววันนี้ นี่มันจะมายาม
คักเนาะ
มันปลาขึ้นเนี่ยมันจะเขาใส่หันเนาะ
แม่น
ขึ้นมามันจะเขาใส่น้อยฮะ
โอเคทุกคนเนาะประมาณนั้นทุกคนเนาะที่ผ่านมาก็เป็นบรรยากาศการไปยามโต่ง ใส่โต่งอยู่ที่น้ำห้วย เป็นน้ำห้วยน้ำต่ำเนาะเป็นสาขาของแม่น้ำฮุงมื้อนี้เบ้าคิงก็พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านวิถีชีวิตของคนลาวหากินตามธรรมชาติตามแคมแม่น้ำทุกคน เป็นอะไรฝากทุกคน ให้กำลังใจเบ้าคิงเนาะฝากกดไลค์กด คอมเมนต์มาเนาะ แล้วก็ขอบใจสำหรับทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โอเคทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดี